ถามถึง plan วันเกิดปีนี้ค่ะทำอะไรบ้างคะ
อะไรนะครับ
plan วันเกิดปีนี้
Plan วันเกิดปีนี้
อ๋อแผนวันเกิดปีนี้ ก็เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตครับผม
อืม
จัดให้พี่ๆแฟนคลับนะครับผมไปรับชมกันในวันที่สามครับผมชื่อคอนเสิร์ตเอ่อ
อ๋ออ่ะ
Spectrum of กลัฟนั่นเองครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็
เรียกว่าเป็นของขวัญให้แฟน
ใช่ครับผมเพราะว่าในวันที่สี่เนี่ยที่เป็นวันเกิดจริงๆเราเราอาจจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆคิดว่าแฟนคลับจะจัดหนักจัดเต็มให้ขนาดไหนคะปีนี้
ว่าจริงๆไม่ต้องจัดหนักอะไรก็ได้ครับผมเพราะจัดหนักมาทุกปีแล้วครับเอาจริงเบาๆก็ได้ครับปีนี้
เออ เออนี่คือบอกไว้ก่อนเลยอะ
ครับผมจะก็บอกไว้ก่อนก็ได้ครับผม
อ่ะคำถาม basic เลยยังมีสิ่งที่อยากได้ไหมคะ
เออ
ไม่มีครับผม
เออ
เราเราเราไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ซื้ออะไรอยู่แล้วครับผมก็อย่างที่เคยบอกไปก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแทนแล้วกันครับ
อ่า
มีความแบบตั้งใจในวันเกิดปีนี้ยังไงบ้างสำหรับตัวเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องอื่นๆสุขภาพงานหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็ด้วยความที่วันเกิดปีนี้ครบรอบ ยี่สิบห้า ด้วยก็มีคนแบบ
เป็นเพศ
ทักทักมาเรื่องเออสุขภาพหรือว่าเรื่องเออเรื่องไม่ดีอะไรต่างๆแต่ว่าเราก็
เออ
แค่ฟังไว้แล้วกันฟังไว้แบบเป็นเตือนคอยคอยเตือนตัวเองว่าอย่าประมาทอะไรอย่างเงี้ยให้ให้ระมัดระวังตลอดเวลา
จริงๆพอมันเป็นยี่สิบห้าหลายคนก็ห่วงเรื่องเบญจเพสอะไรอย่างเงี้ยกังวลไหมคะแบบกังวลเป็นพิเศษกว่าปีอื่นๆไหม
ก็ ไม่นะครับเพราะว่า
เออ
ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าทุกอย่างอะไรพวกนี้ถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดจากตัวเราเองนี่แหละเราก็พยายามรักษาตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามระมัดระวังให้ดีที่สุดครับ
ไม่ต้องไปทำบุญอะไรใช่ไหมคะ
ก็อาจจะทำบุญวันเกิด
เป็นปกติ
นั่นแหละครับผมใช่ครับผมให้ให้พวกให้บรรพบุรุษให้อะไรพวกนี้ครับ
มี
เห็นว่าจะมีโปรเจกต์แบบสร้างพระประธานอะไรกับแฟนคลับอะไรสักอย่างใช่ไหม
อ๋อสร้างไปแล้วไง
สร้างแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
เริ่มสร้างหรือว่าสร้างเรียบร้อยแล้ว
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ
ไป้วางไว้ประดิษฐานแล้ว
ใช่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ
อันนั้นถือเป็นการทำรับ ยี่ห้าเลยไหม
ก็จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับผมแต่ว่ามันเหมือนกับเป็นการทำบุญร่วมกับพี่ๆแฟนคลับมากกว่าเพราะว่าในช่วง ปีก่อนหน้านี้เราก็ไม่ค่อยได้มีทำบุญกับพี่ๆแฟนคลับมากเท่าไหร่ครับผมเราก็เลยมาจัดรวมทำปีนี้เลย
อย่างเราบอกว่าไม่ได้อยากมีของขวัญให้ตัวเองแล้วจะมีของขวัญอะไรให้คุณพ่อคุณแม่ในฐานะที่เกิด
อืม
ลูกชายสุดที่รักคนนี้ออกมาไหม
เป็นเด็กดีได้ไหมครับเป็นเด็กดีให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไหมครับผม
เออ เออ
อ่าแล้วที่ผ่านมาคะ
ได้ไหมครับ อะไรนะ
ที่ผ่านมาคะ
ที่ผ่านก็ดี
ที่ผ่านมา
ดีแล้วดีดีขึ้นไปอีกแล้วกันครับ
เราอยากจะมี
ดีแล้วขึ้นไปอีกครับ
เออไม่ได้แบบว่าตั้งใจจะไปไหนเป็นพิเศษทำบุญที่ไหนอะไรอย่างนี้
อ๋อยังไม่มีครับผมถ้าทำบุญก็คงเป็นวัดประจำแถวบ้านนะครับ
แต่มันก็เป็นปี ยี่สิบห้า ที่จะมีผลงานออกมาเยอะเลยเหมือนกัน
ใช่ครับผมเพราะว่าผมก็เคยได้ยินมาว่า ยี่สิบห้า มันก็ไม่จำเป็นต้องไม่ดีเสมอไปมันอาจจะเป็น ยี่สิบห้า ที่ดีก็ได้ก็ขอให้เป็น ยี่สิบห้า ที่ดีแล้วกันครับผม
เราเป็นหนุ่มเต็มตัวแล้ว
ใช่ครับ
เริ่มต้นด้วยสามร้อยล้านกับเรื่องนี้
ก็เป็นหนุ่มตั้งนานแล้วนะครับเป็นหนุ่มตั้งนานแล้วนะครับ
เอออ้าวเราด่าอะไร
เริ่มต้นเป็นจเพศด้วยพรีเซนเตอร์กี่ตัวดีครับ
โอ้แล้วแต่ผู้ใหญ่จะให้ความกรุณาแล้วกันครับผม
ขอกี่ร้อยล้านเป็นการฉลองวันเกิดดีคะ
เรียกว่าชงดีแล้วกันเนาะครับ
ครับผมก็ เอ่อเท่าไหร่ก็ได้ครับไม่ไม่ได้ซีเรียสครับ
อ่า
โอเคอ่ะฝากถึงแฟนๆสามวันที่สามเจอกัน
โอเค
ได้ครับผมก็ขอฝากคอนเสิร์ตของผมด้วยนะครับวันที่สามนะครับ Spectrum of Gulf นะครับผมก็ขอฝากที่เอ่อจัดขึ้นที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะครับผมเอ้ย Thunder Dome โทษทีครับ
ทันเดอร์โดม
Thunder Dome ครับผม Thunder Dome
เอาไว้ห้าสี่สามสองค่ะ
Thunder Dome Thunder Dome นะครับผมที่เมืองทองธานีนะครับก็ขอฝากทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังคะตอนนี้ความพร้อม
ความพร้อมเหรอครับก็ประมาณห้าสิบแล้วกัน
อ๋อ
ครึ่งครึ่งครับผม
อืม
ก็เดี๋ยวตอนนี้ก็อยู่ในช่วงกำลังฝึกซ้อมอยู่ครับ
โอเคค่ะขอบคุณ
โอเค
ได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
ครับมันยินดีจ้าถ่ายรูปนะครับผมหนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
ไป
สาม
ถ่ายรีบ
หนึ่งครับผม
เรือ